โอ้ วอลเปเปอร์เออหมวกหนามกลับมาแล้ว และพร้อมกับชุดอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งถามว่าหมวกหนามเท่ไหมมันก็เท่แหละนะ มันก็เป็นของเก่าแก่เป็นของแดงยุคแรกๆเลยและ เป็นอะไรที่สวยมาก แต่ก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะสำหรับผมนะย้ำว่าสำหรับผมเพราะมันยังมีแบบหมวกที่ rare จริงๆ แล้วสวยจริงๆ อยู่อย่างเช่นหมวก Resident Evil นะ หมวกอันนี้นะ ก็คือมันมันก็ไม่ได้สวยหรอกแต่มันเก๋อะมันเท่อะมันแล้วมันหายากด้วยมันไม่เคยวนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีของอื่นๆอีกที่แบบเท่จริงนะ อย่างเช่นชุดท่านเขาชุดนี้หรือชุดนี้ก็เท่นะ แต่ที่เป็นไฮไลท์จริง ๆ เลยนะครับ ก็คือเจ้า เอ เค Hellfire อันนี้ที่เป็น เอ เค ที่มีเอฟเฟกต์เหมือน เอ เค Level เจ็ด เลย แต่ไม่ต้องอัพ และสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ ภายในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือถามว่ามันเท่มันก็มันก็ไม่ได้เท่มากมายเทียบกับกระบอกใหม่ๆนะ เพราะมันก็แบบไม่ได้มีรูปทรงที่แบบว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าตัวกระบอก เอ เค มีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง ก็ นี่ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ อันนั้นคือควันมันนะ อันนี้คือตัวศพของมันนะ และมันยังมี kill feed อีกด้วยนะ คือแบบมันครบจบจริงๆอ่ะเนี่ยเห็น kill feed ข้างบนไหมฮะ โอเค ไอ้ป้ายนั้นมันอาจจะบังอยู่แต่แบบ มันมีไงทั้งควันทั้งตัวศพเอง โอเค อาจจะไม่มี hit hit effect นะ แต่แต่มันก็แค่นี้ก็ครบแล้วอะแล้วแล้วมันมันเท่ด้วยนะ คือ อื้อหือไม่ต้องอัพแต่ได้ครบหมดทุกอย่าง โอเค อาจจะไม่หมดแต่ก็เกือบหมดเลย ศพเท่ยิ่งกว่าปืนอัพบางกระบอกอีกนะ เพราะงั้นแล้วจะพลาดไม่ได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าชอบอะไร rare จริงๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอันที่แบบได้ยากกันจริงๆนะเอาตรงๆคือออกยากมากออกยากมาก แต่ผมได้มาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วไงก็เลยแบบไม่ต้องสุ่มสำหรับใครที่ออกง่ายจริงๆนะครับบอกเลยโคตรคุ้ม แต่สำหรับใครที่แบบเปิดไม่ได้จริงๆก็อย่าฝืนนะครับเพราะมันสุ่มจริงๆมันออกยากมาก อะไรครับเนี่ย ของแต่งเพิ่มเอ้ยอันนี้นั่งได้ป่าวะ อยากรู้ก็ต้องสุ่มไม่ได้อะเนาะ <laughs> แต่น่าสนใจเยอะอยู่เอ้ยจริงๆก็น่าสนใจแค่อย่างเดียวแหละ แต่ที่เหลือก็ไฟก็โอเค background เฉยๆ ตัวหุ่นก็น่าจะใหญ่เหมือนกับอีกตัวหนึ่งก็ก็ก็ดูน่าสนใจแหละ อ่าถ้าอยากได้ประตูก็สุ่มอันนี้ แต่ถ้าเกิดอยากได้รถมาก็ต้องอันนี้นะครับ มาประเดิมด้วยการสุ่มรายวันก่อนดีกว่า คือถามว่าน่าสนใจไหมก็ก็แค่รถม้าอะไรที่น่าสนใจที่เหลือเฉยๆที่เหลือก็เฉยๆได้มาก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไอ้ที่เหลือแต่ก็ ขอรถม้าหน่อยละกันรอบก่อนเราค่อนข้างที่จะมีโชคมากๆเพราะงั้นรอบนี้เราก็น่าจะหวังอะไรไม่ได้มาก ละบังเออ นี่ผมเพิ่งกลับมาจากจีนเลยเด้อเออปวดหัวมากเลยไปทำงานมาง่วงง่วง แล้วทำไมมีแต่วอลเปเปอร์เนี่ย What the fuck เออ ประตูปะรอบแรกเราจะไม่ skip แล้วกันนะครับ เราจะมาดูกันสักหน่อยว่า รอบแรกจะดูดีหรือ เอ๊ะจริงๆก็ตอนแรกเหมือนจะไม่ดีนะ อันนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะ ของชมพูสามอันติดเนี่ย ถือว่าไม่แย่นะ แต่พอพูดอย่างนี้ปุ๊บ ผมรู้สึกเลยว่า ต้องม่วง ก็อย่างเงี้ยแหละ เขาจะได้เขาจะได้โอ้โหชมไม่ได้ ตามนั้นแหละ โอเค และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อีอี รอบสองที่เพลอ ไม่ work เท่าไหร่ เศร้าอ่ะ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าจะได้เตาปิ้ง อ่ะเฮ้ย เฮ้ยมือลื่น อีกสักสองรอบแล้วกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็ค่อยสุ่มรายวันไปเรื่อยๆแหละเพราะถ้าเอาจริงๆมันก็ออกยากแหละของแดงรอบก่อนถือว่าโชคดีเกินไปอ่ะ คือคือ มันแปลกอ่ะผมไม่เคยออกง่ายขนาดนั้นอ่ะคือมันควรเป็นประมาณนี้ไงตามหลักแล้วมันควร จังไรประมาณเนี้ย เซ็งว่ะไม่หยิบขนมกินดีว่ะ ดูซิว่าระหว่างหยิบนี่จะได้อะไรดีๆกับเขาบ้างไหมเนาะ ติ๊กติ๊ก เอ๊ะได้วอลเปเปอร์เหรอเพิ่งเห็น เฮ้ยก็โอเคนะแล้วของยังฟูเยอะด้วย นี่คือไม่อยู่หน้าจอนี่คือได้ดีนี่ผมต้องไปอีกเป็นเนี่ย โอ้ วอลเปเปอร์แต่ก็ไม่ได้อยากได้เอาตามตรงคือก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นด้วยโอ้แต่ของชมพูเยอะอยู่นะว่าไม่ได้อ่ะรอบท้าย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 อ๋อถ้าอันนี้คือเสียงผมเสียงผมแกะขนมกินนะไม่ใช่อะไรนะอ๋อ ไกลอยู่ไหนวะ เฮ้ยนึกว่าจะได้หุ่นไม่เงยรอบสุดท้ายเอาแบบจบแบบสวยๆได้ไหมเน่ามากรอบท้ายคือแบบเน่ามากอะไรครับเนี่ยไม่มีของชมพูหรือแดงเลย โอ้ my god มาเป็น pattern เลยกำแพงกำแพงเหรียญกำแพงเหรียญกำแพงกำแพง อืมอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สุ่มได้จังไรมากโอ้ยลื่นอีกแล้วโอ้แย่จังแย่จังแย่จังโถอยากจะตัดนิ้วทิ้งจริงๆ <laughs> แย่กว่าเดิมอีก อืมอืม รถม้าออกมาเถอะจะได้จบจบจริงๆนะ คือออกมาปุ๊บคือโล่งเลย ถ้าออกอะนะ จบได้ดีทีนะเนี่ยโอ้ my god อะไรครับเนี่ย ดีนะขนมอร่อยอือเลยอีกสักช่องก็ไม่ได้ พอเลิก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 จบกัน